รามัญการละคร ขอเสนอนิยายรัก สนุกสนานตื่นเต้น จากบทประพันธ์ของกวีวัธน์ กฤตปภาณ เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มพอขอรอกับผู้โดยสารสาวสวย ทั้งคู่เหมือนขมิ้นกับปูน พบกันทีไรต้องเหมือนมวยคู่เอก และทั้งคู่ต้องมาประสบชะตากรรมร่วมกัน ในขสมก.รอรัก
หนึ่งอาทิตย์เต็มๆแล้ว ที่เราถูกขังอยู่ที่นี่ โธ่ นี่เราจะต้องอยู่ที่นี่โดยที่ไม่มีทางหนีอย่างนั้นเหรอเนี่ย เท่าที่เราดูรอบๆห้องนี้ มันก็ไม่มีทางที่จะหนีได้จริงๆด้วย มีหน้าล่ะ พวกมันถึงไม่จับตัวพวกเรามัดเอาไว้เหมือนแต่แรก เพราะมันมั่นใจแล้วว่าพวกเราจะหนีไม่ได้ พวกมันขังเราเอาไว้ พวกมันจะปิดไว้จนมืดมิด มันจะเปิดก็ต่อเมื่อพวกมันจะเอาข้าวมาให้พวกเรากิน หรือว่าพวกมันเปิดประตูเข้ามาดู ว่าเรายังอยู่ไหมเท่านั้น จะมีเพียงแค่แสงที่รอดมาจากประตูระบายอากาศเท่านั้น ที่พอจะมองเห็นได้ในที่มืด และอีกอย่างหนึ่งที่เราไม่เข้าใจพวกมัน ทำไมมันจะต้องแยกขังคุณป้าพรด้วย ตั้งแต่วันแรกที่เราโดนขัง ป้าพรมาหาเราแค่ครั้งเดียวเท่านั้น แล้วตอนนี้ คุณป้าจะเป็นยังไงบ้างนะ อายุแกก็มากแล้วด้วย ไม่รู้ว่า พวกมันจะทรมานอะไรป้าแกหรือเปล่า พี่คนที่อยู่ข้างๆในพงษ์เขาดูท่าทางไม่ค่อยชอบขี้หน้าป้าแกสักเท่าไหร่ โถ่ ยิ่งคิดเราเองก็ยิ่งกลุ้มใจ อกมันจะแตกซะให้ได้
นี่พวกเราน่ะ ลองมาหาทางคิดหนีกันดีกว่าไหมอ่ะ
เออ นั่นสิ
ยังไม่มีทางเลยนะ คิดมาตลอด7 วันจนหัวจะระเบิดอยู่แล้วเนี่ย
พี่เคยทุบๆตามผนังดูนะ มันทึบๆทั้งนั้นเลยอะไม่มีเสียงโปร่งๆที่เราพอจะงัดได้เลยนะ
ห้องน้ำก็ยิ่งแล้วใหญ่อะไม่มีประตูหน้าต่างระบายอากาศ เรางัดหรือว่าทุบอะไรไม่ได้เลย
พวกมันถึงได้เอาเรามาไว้ที่นี่ยังไงล่ะ
นี่ลุงครับ
ลุงคะ
วันนี้แปลกจังอะลุงแท็กซี่ไม่คุยเลยนะ ไม่เหมือนกับทุกวันเลยอะ ลุงกำลังหาวิธีหนีอยู่ จริงเหรอ
จริงเหรอ
ลูกพี่ตกลงจะทำยังไงกันเนี่ย มันนานแล้วเนี่ยจะเลี้ยงพวกมันเอาไว้ให้เปลืองข้าวสุกทำไมกันล่ะเนี่ย
ใช่ ตำรวจก็ไม่เห็นจะเอายามาแลกเลยอ่ะ
เอ้ยใจเย็นๆ
เย็นจะเป็นน้ำแข็งแล้วเนี่ย
เอาเถอะนะเรื่องนี้นายใหญ่เขากำลังคิดอยู่ ยังไงเราจะต้องรอนายใหญ่เขาตัดสินใจพวกเราน่ะเป็นลูกน้องเขาก็ต้องรออย่างเดียวใจไหม
มีลูกพี่คนเดียวเท่านั้นนะสินะที่ได้เห็นหน้านายใหญ่อะ
ใช่
เฮ้ยเอาเถอะนะเดี๋ยวสักวันนะเองก็เห็นเองแล้วนะ
ตกลงตอนนี้ทำอะไรก็ไม่ได้ต้องปล่อยพวกมันนั่งนั่งนอนอยู่ในห้องแล้วก็กินข้าวฉัน ไอเอกหามาให้ตลอดเลย
เอ็งอย่าบ่นนะเดี๋ยวนายใหญ่มาได้ยินเข้าไอ้ทงโดเข้าให้นะเฮ้ย
จะมาได้ยินตอนไหนล่ะพี่ก็ตอนนี้เราอยู่แค่3 คนอ๋อนั่นพี่ยุทธเดินมานี่แล้ว
ไอ้ยุทธนี่มันแปลกๆนะ
แปลกยังไง
นั่นนะสิพี่
ข้ารู้สึกว่าอย่างนั้น พวกเอ็งอะก็คอยดูต่อไปก็แล้วกัน
พี่กำแหงก็ชอบป่วยฉันคิดอยู่เรื่อยเลย
ฉันก็เหมือนกันนะ
เอ๊ะ ทำไมนายกำแหงถึงมองเราแบบนั้นนะ ทำให้ไอ้เอกกับไอ้ชาติ มองเราด้วยสายตาแปลกๆหรือว่านายกำแหง เริ่มสงสัยเราซะแล้ว ไม่ได้เราจะทำให้มันสงสัยเราในตอนนี้ไม่ได้เป็นอันขาด งานของเรายังไม่สำเร็จเราจะต้องรู้ให้ได้ซะก่อนว่า ใครคือนายใหญ่ของมัน ไม่อย่างนั้นเราก็ไม่สามารถถอนรากถอนโคนของมันได้สักที
ไปไหนมาวะ
ไปเดินสำรวจไร่นะพี่
อย่าทำมันเดินไปมั่วซั่วนะ
ก็เดินใจชายนี่แหละ แล้วพี่กำแหงมายืนทำอะไรตรงนี้อ่ะ
ข้ากำลังสั่งงานสองคนดีอยู่อ่ะ
อ๋อ
พี่ยุทธตอนเนี้ยนายใหญ่เขาสั่งมาว่าให้จับตาตัวไอ้พวกนี้ให้ดีๆตำรวจเริ่มที่จะต่อรองเรื่องตัวประกันแล้ว
อ๋อใช่ใช่
เอาละงั้นข้าจะเข้าไปดูหน่อยว่านายใหญ่สั่งงานอะไรเพิ่มไหมหรือเปล่า
อ้าวพี่กำแหง
อะไรวะ
นายใหญ่เขาไม่ได้อยู่ที่นี่เหรอพี่
ทำไม เอ็งจะถามถึงนายใหญ่ทำไมกันวะ
ก็
เอ็งมีปัญหาอะไรวะ
อ้าว ก็ฉันเห็นพี่บอกว่าจะเข้าไปหานายใหญ่ ว่าเขาจะสั่งงานมาอีกหรือเปล่า ก็เลยงงนะสิ ว่านายใหญ่อยู่ที่นี่หรือว่าสั่งงานมาทางเน็ต
นายใหญ่กลับไปแล้ว
นายใหญ่กลับไปแล้วอย่างนั้นเหรอ นี่นายกำแหงกำลังหลอกเราอยู่เหรอเนี่ย นายใหญ่ที่ว่านั่นจะมาตอนไหน เราเองก็อยู่กับนายกำแหงอยู่ตลอดเวลา อีกอย่างที่ไร่แห่งนี้ ถึงมันจะดูกว้างขวางเต็มที แต่เรือนที่พักมันก็มีอยู่ไม่กี่หลัง คนงานหรือก็ไม่มีเอาซะเลย จะมีก็แต่พวกเราเท่านั้น ทางเข้าทางออกไร่มันก็มีอยู่ทางเดียว รถก็มีเท่าที่เห็น แล้วนายใหญ่จะมาตอนไหนกันล่ะ แถมยังมาบอกว่านายใหญ่กลับไปแล้ว มีอยู่สองอย่าง นายใหญ่ไม่ได้มา หรืออาจจะไม่มีนายใหญ่ เอ๊ แล้วถ้าไม่มีนายใหญ่ ทำไมนายกำแหงถึงได้อ้างนายใหญ่จังเลย ไอ้สองคนนี้ก็ยังอ้างถึง แต่ดูท่าทางของพวกมันเนี่ย คงจะยังไม่เคยเห็นนายใหญ่ของมันเหมือนกัน
นี่พี่ยุทธ พี่
อะไรนะ เมื่อกี้นี้เองสองคนว่าอย่างไงนะ
ยุทธยืนมองพี่กำแหงจนพี่กำแหงเขาเข้าไปในบ้านพักแล้วมีอะไรเหรอพี่
เอ๊ะหรือว่ายุทธกำลังสงสัยอะไรอยู่เหรอ
เปล่า แล้วนี่เองไปดูพวกนั้นบ้างหรือเปล่าวะ
ก็ดูอยู่ทุกวันนะ มันก็อยู่ดีเหมือนเดิมนะไม่มีใครหนีไปไหนได้อะ
ดีอย่าให้พลาดเหมือนตอนส่งของนะพวกเองสองคนเนี่ยชอบสะเพร่า งานเสียเพราะเองสองคนเนี่ยหลายครั้งแล้วนะระวังเถอะนายใหญ่เขาจะเล่นงานเองสองคนเอาข้าน่ะช่วยอะไรเองสองคนไม่ได้หรอกนะเว้ยนายใหญ่เขาไม่ใช่คนใจดีนะเว้ย
เอ๊ะ พี่เคยเห็นนายใหญ่เราเหรอ
นั่นน่ะสิ พี่ยุทธเคยเห็นนายใหญ่แล้วเหรอ
เองสองคนคิดจะมาสงสัยในตัวเราอย่างนั้นเหรอเนี่ย ไม่มีทางซะหรอกพวกเองสองคนน่ะ มันก็แค่คนโดนคนนู้นจุงทีคนนี้จุงที ไม่มีหัวสมองคิดอะไรทั้งนั้นแหละ เมื่อกี้เนี่ยคงจะโดนนายกำแหงจูงจมูกมาอีกละสิ ถึงได้มองเราอย่างแคลงใจ พอตอนนี้เจอลูกเล่นของเราเข้าไป เห็นพ้องต้องกันมาทางเราแล้ว
ถ้ายังไม่ทำอะไรสักทีฉันว่าไอ้พวกนั้นน่ะมันจะต้องหนีแน่ๆนะ
ใช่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 
เองสองคนก็ต้องเฝ้าไว้สิวะ งานของเองสองคนน่ะ นายใหญ่จะเล่นงานเรานะ
เอ้าแล้วตอนนี้นายใหญ่อยู่ไหนล่ะพี่
เองอยากจะเห็นหน้าว่าอย่างนั้นเถอะ
ฉันอยากจะเห็นหน้าเหมือนกันนะว่าวันนายใหญ่คือใคร
ตอนแรกอะ ฉันก็คิดว่าพี่กำแหงแอบอ้างตัวเองแต่ตอนเนี้ยฉันว่าพี่กำแหงไม่น่าจะใช่นายใหญ่ มันเขาได้รับคำสั่งมาอีกทีนะพี่
ก็ใช่นะสิ พี่กำแหงก็เป็นลูกน้องเหมือนกับเรานี่แหละ
เอพี่ยุทธ
อะไรวะ
นายใหญ่ที่ว่าเนี่ยไม่มีใครเคยเห็นเลยเหรอ
พวกเองรู้ได้ยังไงว่าข้าน่ะไม่เคยเห็น
อ้าวก็เมื่อกี้เนี่ยพี่กำแหงก็ยังบอกอยู่เลยว่าพี่ยุทธพยายามถามเขาว่านายใหญ่เป็นใครก็แสดงว่าพี่ยุทธก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันสิ
เรารู้แล้ว ว่าไม่มีใครเคยเห็นนายใหญ่ ฉะนั้น เราจะค่อยหลอกคุยกับไอ้สองคนนี้เราอาจจะรู้อะไรดีๆก็ได้
คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับเรา รามัญการละคร
เอ็งสองคนก็ไม่เคยเห็นข้าก็ไม่เคยเห็น แล้วทำไมพี่กำแหงถึงได้อ้างถึงนายใหญ่ ทั้งๆที่ไม่เคยเห็นนายใหญ่มา งั้นแสดงว่า พี่กำแหงเขาคงไม่อยากให้พวกเราเข้าถึงนายใหญ่
อาจจะจริงนะพี่
เอ๊แล้วถ้ามีนายใหญ่เราไม่เห็นนายใหญ่มาที่นี่แล้วทำไมพี่กำแหงถึงได้บอกว่านายใหญ่สั่งการล่ะ
เอ้า ก็สั่งงานผ่านคอมไงเน็ตนะเน็ตทางอินเทอร์เน็ต
จะสั่งงานได้ยังไงกันวะที่นี่มันไม่มีสัญญาณโทรศัพท์
เออว่ะก็จริงนะ
เออจริงคำพูดของนายเอกมันทำให้เราคิดขึ้นมาได้ ถ้านายใหญ่มี และทำไมนายใหญ่ไม่มา จะสั่งงานทางโทรศัพท์ มันก็เป็นไปไม่ได้เด็ดขาด ฉะนั้น นายใหญ่ของนายกำแหง จะต้องติดต่อกับนายกำแหงโดยตรง หรืออาจจะไม่มีนายใหญ่ นายกำแหงอุปโลกขึ้นมา แต่เราไม่เชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่า คนอย่างนายกำแหงเป็นผู้บัญชาการไม่ได้หรอก บางเรื่องนายกำแหงยังอ่อนหัด ถ้าอย่างนั้น นายใหญ่ของนายกำแหง จะต้องเป็นคนใดคนหนึ่งที่อยู่กับเรา แล้วใครกันล่ะ
พี่ยุทธว่าไหม
มันก็น่าคิด
ฉันว่า คนที่พี่กำแหงโกหก นายยงนายใหญ่ไม่น่ามีหรอก
แล้วคืนนั้นน่ะ ใครวะที่มากับพี่กำแหงน่ะ
คืนไหน
คืนนั้นน่ะคืนแรกที่เรามาอยู่ที่นี่อ่ะผู้หญิงมีอายุแล้วด้วยอ่ะแต่ว่าข้าน่ะมองไม่ชัด พี่ยุทธก็เห็นแต่ว่าไม่ชัดเหมือนกันน่ะแล้วใครกันวะที่จะเข้ามาในไร่ดึกๆแบบนั้นได้อ่ะ
ป้าพร
ฮะ
ป้าพร
ป้าพร
ใครคือป้าพร
นั่นน่ะสิ
เอ้ยไม่มีอะไรหรอก เอาอย่างนี้นะ เองสองคนรีบเดินไปดูไอ้พวกนั้นเถอะ ไป เดี๋ยวนายใหญ่ของพี่กำแหงเขาจะเล่นงานเอานะ ไปสิวะ
ครับครับ
เราเริ่มจะคิดได้แล้ว คืนนั้นที่เรานั่งรับลม และนายเอกมันก็เดินตามออกมา พอนายกำแหงเดินออกมา ก็ไล่นายเอกเข้าไปนอน หลังจากนั้นนายกำแหงก็ขอตัวไปนอน พลันเราก็ดันเหลือบไปเห็นเงาของคน นายเอกก็รีบเดินออกมาหาเรา แล้วบอกว่าเห็นเงาคน ซึ่งตรงกับที่เราเห็นแต่เราไม่รู้ว่าเป็นใคร รู้แค่ว่าเป็นผู้หญิงเท่านั้น นายเอกยังสำทับอีกว่าเป็นผู้หญิงสูงอายุ แล้วผู้หญิงที่ไหนเขาจะมาในไร่เปลี่ยวๆแบบนี้ซึ่งไม่มีบ้านคน แถมยังไม่มีเสียงเครื่องรถยนต์แล่นเข้ามาอีกด้วย แล้วใครกันล่ะที่อยู่ไร่นี้ แล้วเป็นผู้หญิงที่มีอายุ ถ้าไม่ใช่ป้าพร แม่บ้านที่ดูแลหอ ใช่ ใช่จริงๆด้วย ถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ ป้าพรอย่างนั้นเหรอที่เป็นนายใหญ่ค้ายา
คุณยุทธ
ป้าพร
ตกลง คุณเป็นพ่อค้ายาอย่างนั้นเหรอคะ ถึงได้จับป้ามาอยู่ที่ไร่เนี่ย
ต้องถามพี่กำแหงเขานะครับ
อ่ะ แล้วคุณไม่รู้เรื่องกับเขาอย่างนั้นเหรอคะ
คุณป้าคิดยังไงล่ะครับ
ก็คิดว่าคุณคือคนค้ายา
แล้วป้ามาพูดกับผมแบบนี้ ในไร่เปลี่ยวๆแบบนี้ไม่กลัวเหรอครับ ผู้หญิงสูงอายุคนนี้ ท่าทางไม่ธรรมดาจริงๆ ตอนที่ทำหน้าที่เป็นแม่บ้านดูแลหอพัก แกเป็นคนอีกคน แต่ตอนนี้ ท่าทางของแกประหนึ่งว่าเป็นผู้มีอำนาจคนหนึ่ง สงสัยเราจะต้องทำตามน้ำ ดูสิว่าแกจะทำยังไง เราจะดูพฤติกรรมของแก ว่าเป็นอย่างที่เราคิดเอาไว้หรือไม่
<laughs> เมื่อไหร่ จะให้ป้ากลับไปสักทีละคุณ
พี่กำแหงน่าจะบอกกับป้าแล้วนะครับ
เปล่าเขาไม่ได้บอกอะไรฉัน
ไม่ได้บอกอะไรเลย แปลกนะครับพี่กำแหงเขาเป็นคนสั่งการทั้งหมดผมเองน่ะเป็นแค่ลูกน้องตัวเล็กๆคนหนึ่งเท่านั้นนะครับ
ป้าน่ะเป็นห่วงหอพักอยากจะกลับไปดูแล พวกหนูหนูเขาก็น่าสงสาร ไม่น่าจะต้องจับพวกเขามาแบบนี้เลยนะ
ผู้หญิงสูงอายุคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆด้วย ยังเสแสร้งได้เก่งจริงๆถ้าใครไม่รู้มาก่อนจะต้องหลงเชื่อคำพูดของผู้หญิงสูงอายุคนนี้แน่ๆแกคงยังไม่รู้สินะว่าเราเป็นใคร และมาจากไหน อย่างน้อยๆเราคิดว่าแกคงจะระแวง ว่าเราน่ะเป็นสายกับตำรวจหรือเปล่า ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ต่างคนต่างอ่านใจกันและกัน ว่าใคร จะเหนือเมฆกว่ากัน
<laughs> ดีอยู่อย่างหนึ่ง ที่พวกเขาไม่ขังป้า ให้ป้าได้เดินออกมาดูเดือนดูตะวันบ้าง
ครับ
<laughs> อย่าลืมนะคุณ ว่าป้าน่ะ อยากจะกลับกรุงเทพแล้ว
โน่น พี่กำแหงเดินมาโน่นแล้วครับ ลองคุยกับพี่เขาดูผมไปก่อนนะครับ
เดี๋ยว
มีอะไรครับพี่กำแหง
หยุดเอ็งอย่าไปไหนตอนนี้ฉันมีเรื่องจะบอกกับแก แกอยากจะรู้ไม่ใช่เหรอ ว่าใครคือนายใหญ่ตอนนี้ฉันมีคำตอบให้กับแกแล้วนะ นายใหญ่เขาอนุญาตแล้วให้บอกกับแกได้ว่าเขาคือใคร
นึกแล้วเชียว ว่าจะต้องออกมาในรูปแบบนี้ <laughs> สุดท้าย พวกแกก็กำลังจะถูกทลายล้าง อีกไม่นานงานของเราก็คงจะสิ้นสุดเสียที จะได้ไปเริ่มทำงานชิ้นอื่นบ้าง เราลงทุนกับงานนี้มา3 ปีกว่า เอาสิ นายกำแหง บอกมาสักทีว่านายใหญ่ของแกน่ะมันคือใคร ใช่คนที่ฉันคาดเดาเอาไว้หรือเปล่า
คนที่เป็นนายใหญ่ของเราก็คือ
พี่กำแหง
อะไรอีกวะเมื่อกี้นี่ก็สั่งการไปแล้ว วิ่งมาหอบเชียวมีอะไรวะ
เอาเองพักให้หายเหนื่อยก่อน ไอ้เอกเดี๋ยวจะขาดใจตายไปซะก่อน พี่กำแหงฉันว่ามันจะต้องมีเรื่องแน่ๆไม่อย่างนั้นไอ้เอกไม่ตื่นตระหนกถึงขนาดนี้หรอก
หายเหนื่อยหรือยังวะไอ้เอก
แป๊บหนึ่งนะพี่ เหนื่อยมากจริงๆอะ
เอ็งวิ่งกระหืดกระหอบมาจากไหนกันวะ
โน่นนะปากทางเข้าไร่โน่นนะ พอดีว่าออกไปกับไอ้ชาติอะไปหาซื้อของมาน่ะแล้วรถมันเสียอยู่ที่ปากทางเข้าไร่อะ
รถเสีย เรื่องแค่นี้มึงจะต้องให้มันเป็นเรื่องใหญ่ด้วยเอาเครื่องมือออกไปซ่อมสิวะ
เปล่ามันแค่น้ำมันหมดอะเดี๋ยวเอาน้ำมันไปเติมอะเครื่องก็ติดใช้ได้แล้วอะแต่ว่าที่ฉันรีบวิ่งมาเนี่ยเพราะว่าที่ตลาดน่ะ เขาลือกันว่าตำรวจอะจะเข้ามาที่นี่อะ
อะไรนะ
ช่วงเวลาแห่งการรับฟังได้จบลงแล้ว จากบทประพันธ์และบทละครวิทยุ กวีวัธน์ กฤตปภาณ ขอเชิญติดตามรับฟังรามัญการละคร ได้ในตอนต่อไป กรุณาให้กำลังใจทีมงานรามัญการละคร โดยการกดติดตาม Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการผลิตผลงานใหม่ๆเรื่องใหม่ต่อไป สำหรับวันนี้ รามัญการละครต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ